สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน
ไปเลย
มึงเจ้าลาเต้
มีพ่อขาย
ลาเต้ลูก พ่อพาไปเที่ยวไหนมาคะวันนี้ฮะ พ่อพาไปเที่ยวไหนมา
จับโจร จับโจร
<laughs> อาชาสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะ มันใครมานะ ใครมา ฮะ ทำไมมันหลวมจัง หลวมจังเลยฮะ
มาอัปเดตพ่อกับลูกนะคะยามมื้อแลง
อะไร กินข้าวเหรอ ไม่ซื้ออะไรมาให้ลูกเลยมีแต่ไก่ไม่ค่อยกิน ไก่สมุนไพร จ่อย เหม็น เหม็นเหม็น <laughs> น้ำ ไม่ได้เมื่อคืนได้กินตับอยู่
ยังได้กินตับไหม
เมื่อคืนน้องไบร์ทซื้อตับมาให้
อืม
คนละ2 ไม้ พอกินเสร็จมันก็หนีเขา เหลือแต่โกโก้
เมื่อเช้านี้ได้กินอะไรลาเต้
ไก่สมุนไพร
ได้กินไก่สมุนไพร ได้กินไก่สมุนไพรแล้วลูกอร่อยไหม
แซ่บบ่ แซ่บอยู่ฮะ
หมาเห่าค่ะทุกคน
มันยังนีบอกห้ามกลับบ้านลาเต้ทำไง เฮ็ดจั่งได้หรือเปล่า ไปอยู่บ้านน้ำจันทร์บ่ ฮะ ไปอยู่บ้านน้ำจันทร์บ่ โกโก้มานี่ โกโก้ ให้กัดกัดพ่อดิ บอกให้กัดไม่ได้ให้เลีย เจ้านายไปไหน อาจารย์ไม่อยู่บ้านไปไหน
สงสัยอาจจะไปกับต่างจังหวัดมั้งเนาะ
อาจารย์เอาข้าวไปอยู่นู่นแล้วพ่อไม่ได้ป้อนนะ ข้าวไปอยู่บ้านอาจารย์แล้วถึงนั้น โกโก้ เฮ้ย
อากาศมื้อนี้ก็ ดีขึ้นมาเนาะบ่ค่อยร้อนปานใดเนาะ
อืม
ไคกว่ามื้อวานอยู่ค่ะทุกคน แต่ว่า อั่น อยู่บริษัทคนป่วยหลายหลายค่ะทุกคน ต้องใส่แมสแหน่เนาะค่ะเนาะ
เป็นไง
ช่วงนี้แบบอากาศ เทิงอากาศร้อนแล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงจั่งซี้นะคะ คนบ่สบายหลาย น้องหมาคือกันเนาะค่ะเนาะ
ลาเต้เป็นลองโควิดเหรอ
เออ น้องหมาเพิ่นก็ อั่น บ่ค่อยสบาย
เป็นลองโควิดเหรอ
เพิ่นก็เลยบ่ค่อยได้กินข้าวกินน้ำนะคะ เพิ่นกินข้าวบ่แซ่บ ก็อาจจะเป็นเพราะว่า อากาศร้อนนำนั่นล่ะเนาะค่ะทุกคน นี่อยู่ใกล้พ่อนี่มีความสุขคักเนาะลาเต้เนาะ
ลาเต้เป็นลองโควิด
<chuckles> คืออยู่ดีแท้มื้อนี้
มารอเลย
หือ มื้อนี้เพิ่นคืออยู่ดีแท้มื้อนี้
นึกว่าเราจะซื้อตับมาให้กิน
เออ ทำไมวันนี้ลาเต้แบบน่ารักจังเลยลูก
กินช็อกโกแลตนะ เพราะมีแต่ขนมปังช็อกโกแลต <laughs> หมาสิหมา
นะคะทุกคนลมเริ่มมาแล้วพัดวีวีมาแล้ว
เย็นดี กลางเว้นนะฮ้อนฮ้อน
คันฝนตกก็คือสิไคขึ้นอยู่ค่ะทุกคนคันฝนตก บ่ได้ตกโดนแล้วเดะเนาะอ้ายเนาะ
เป็นเดือนแล้ว
เป็นเดือนละ ปกติอยู่แถวนี้น่ะค่ะทุกคน ฝนนี่สิตกแบบอาทิตย์ทุกอาทิตย์เลยเดะค่ะ แต่มีปีนี้ล่ะแบบแล้งบ่ค่อย ฝนบ่ค่อยตกแล้วก็น้ำก็แห้งเนาะอ้ายเนาะ น้ำก็แห้งลงลดลงหลายหลาย อัปเดตบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะทุกคน พ่อกับลูกนั่งเรียงกัน
เย็นสบายไหม
นั่งเรียงกัน
ไปนอนในเรือนเมื่อกี้ยังขึ้นอยู่เลย
อยู่หน้าบ้าน
ไป
อันนี้ก็เป็นเรือนะคะเนาะ นี่เรือที่สิเอากลับบ้าน แต่ว่า <chuckles> สิเอากลับได้บ่นะคะ
ไปเลย ไปนั่งในเรือ มันขาดเลย เล่นเชือก เล่นเหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนเล่นไกมองแรงอะจำได้ไหม
เอาไปเอามาทรงคือจั่งสิเป็นไข้นี่แหมข้อย
อ้าว เป็นลองโควิดแน่ กินยากันไว้
ทรงเป็นปวดแข้งปวดขาแหมอ้าย
ตรวจ2 ขีดไหม
ยังบ่ได้ตรวจอยู่
บ่เอาที่ตรวจมา
จัก
งับปากไว้
อย่าสิหยอกลูก เดี๋ยวอีกหน่อยลาเต้ก็งอนเลยนะ
ไม่ไปลูกไม่ไปเต้เต้เห็นไหม
อ๋อ เต้เต้จะไปไหนลูก
ไม่ไป พ่อขังไว้ก่อนห้ามไปไม่ต้องไป
สิไปไสล่ะ
มันเห็นหมาบ้านอื่น ไปกับลูกมันช่วยกันไล่ ไม่ต้องไป
เต้ไม่ต้องไปไล่เขานะลูกนะ กลับไปบ้านนี่สิไปไล่แตกจนจนจั่งซี้บ่ได้เดะ กลับไปบ้านนี่ต้อง
ไก่เขาดับแนวเลย
ต้องมัดไว้ก่อนแหละอันดับแรก คันบ่มัดไว้นี่ โอ๊ย พาหมู่ไปแท้แท้
มันบ่ได้พาไผมันสั่งสองโต
นั่นแหละสั่งการนั่นแหละ
เป็นหัวหน้า ไปฆ่าไก่มาให้กูเด้อ
แต่สองตัวนั้นมันบ่ไปแล้ว เพราะว่ามันสิอยู่แต่
บ่มีคนสั่ง
สิอยู่แต่บริเวณบ้าน แต่ว่าถ้าอันใดเข้ามาในภายในบริเวณบ้านก็เสร็จคือกันน่ะนะ
เต้สั่งลุยใช่ไหมลูก เฮ้ย
โกโก้
ไปหางูได้ไหมในสวนยาง
เอาไปอยู่สวนยางพู้นล่ะ
ไปอยู่กับล็อกกี้ไหม
โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวบอก ไหน
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไปพาลูกไปนอน